เขาบอกว่ามีแต่คนที่สูดมลพิษทางอากาศนานๆเท่านั้นที่เป็นอันตรายอ่าถ้าเราไปออกไปจากบ้านเข้าบ้านแป๊บเดียวไม่น่าส่งผลนะเขามองแบบคนที่ทำงานกลางแจ้งอย่างเงี้ยอ่าอย่างตำรวจจราจรนะฮะเนี่ยเขาก็ทำงานทุกวัน นะฮะ ถ้าอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแต่ถ้าเราเนี่ยเข้าไปเข้าออกนิดเดียวไม่ได้เจอเยอะเนี่ยมันอาจจะไม่ส่งผลอันนี้จริงไหมครับ มันมีปัจจัยอะไรที่วัดได้ไหมครับว่าเราจะมีผลกระทบต่อมลภาวะนอกจาก เรื่องของเวลา
เอ่อตอนนี้ในบ้านกับนอกบ้านเนี่ยแทบจะไม่ค่อยต่างกันนะครับถ้าถ้าไม่มีเครื่องฟอกอากาศ
อืม
นะครับ ยิ่งบ้านที่ไม่มีระบบปิดไม่ได้มีห้องที่เป็นระบบปิดแล้วเปิดเครื่องฟอกอากาศข้างในข้างนอก ไม่ต่างกันแล้วที่สำคัญคือถ้าฝุ่นเข้าไปในบ้านเราแล้วออกยากด้วย
อืม
นะครับ
ครับ
เอ่อถ้าเป็นบ้านที่ไม่มีระบบระบายอากาศเลยพอเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหกว่ามันจะมันจะมันจะหายไปใช้เวลาเกือบ
อืม
ประมาณเกือบ สองสาม ชั่วโมงอะกว่าจะหายไปภายในบ้านเราถ้ามันเราไม่มีการระบายอากาศออกนะไม่มีเปิดการเปิดเครื่องฟอกเนี่ยถ้าฝุ่นเข้าในบ้านเราเนี่ยอยู่นานเลย นะครับเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
หลายๆคนเข้าใจว่าถ้าอยู่ในบ้านไม่เป็นไรจริงๆแล้วต้องดูด้วยว่าบ้านเราอ่ะเป็นระบบปิดไหมมีเครื่องฟอกไหมมีระบบปรับอากาศหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราอยู่ในบ้านแล้วก็ปิดประตูหน้าต่างเนี่ยพวก
อืม
PM2.5 มันเข้าไปได้ตาม ตามจุดที่เป็นช่องเป็นอะไรพวกนี้มันเข้าไปได้หมดครับ
ครับคือโจทย์อันนี้คือเรื่องของเวลา
พอถึงเวลาเนี่ย
เวลาว่าเวลานานหรือสั้น และส่วนของปริมาณนะครับมีผลไหมครับ คือเราอาจจะ
เวลาเวลามี
เราอาจจะอยู่ข้างนอกอ่ะ
เวลามีมีมีผลครับ
อ่า
ปริมาณก็มีผลทั้งสองอัน
อ่า ทั้งสองอันเลยนะสมมุติเราสัมผัสมลพิษอากาศปริมาณน้อยแต่นาน กับอีกคนนึงสัมผัสปริมาณอากาศมากแต่เวลาสั้น คือทั้งสองอันนี้แย่พอกันเลยใช่ไหม
ก็พอๆกันครับ
อืมมันจึงต้องดูด้วยนะว่าปริมาณที่เรารับเยอะหรือเปล่านะต่อต่อต่อให้มันน้อยแต่ถ้าปริมาณเราเยอะเนี่ยก็อันตราย
ใช่
อ่าแต่ถ้าต่อเราบอกออกไปจากบ้านแป๊บเดียวแต่โอ้โหวันนั้น
ครับ
พี เอ็ม เยอะมากออกไปแป๊บเดียวก็มีผลเหมือนกันนี่คือทั้งเรื่องของเวลาและปริมาณก็มีผลแต่อีกอันนึงครับที่อาจารย์พูดในประเด็นที่แล้วเรื่องของกลุ่มเปราะบางนะฮะคือเด็กผู้สูงอายุแล้วมีผู้มีปัญหาด้านปอดและหัวใจนะครับเขาบอกว่าการสัมผัสมลพิษทางอากาศเพียงระยะเวลาสั้นๆนะครับก็ก่อให้เกิดปัญหาทางสุขภาพได้นะโดยเฉพาะโดยเฉพาะการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจโรคหลอดเลือดสมองและโรคความบกพร่องของสมองในเด็กนะในจีนครับอันนี้ผมยกมาเป็นงานวิจัย
อืม ครับ
เขาบอกว่ามีการวิจัยกับคนที่มีโรคหอบนะฮะ ถ้าเกิดไปสัมผัสมลพิษทางอากาศเพียงแค่ รู้สึกจะห้าวันนะครับเพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะตายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะอันนี้เขาตรวจสอบทั้ง พี เอ็ม หนึ่ง PM2.5 และ พี เอ็ม สิบ นะครับ โอ้โหกลายว่าคนที่เป็นโรคหอบเนี่ยถ้าไปเจอ พี เอ็ม พวกนี้ มีความเสี่ยงตายมากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแค่ห้าวันเองนะครับอาจารย์
แน่นอนครับอันนี้อันนี้คนใกล้ตัว แสดงอาการเลยครับ
อืม
หายใจไม่ค่อยออกชัดเลย
เดี๋ยวนี้ถ้า
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวนี้คนถ้าเกิดเป็นโรคหอบเนี่ยคือต้องระวังต้องตรวจพวกนี้เป็นประจำใช่ไหมอาจารย์
แล้วแล้วที่สำคัญคือคนเป็นโรคหอบบางทีใส่หน้ากากนานก็ไม่ได้อีก
อ๋อปัญหา
อืม
เพราะฉะนั้นใส่ เอ็น เก้าสิบห้า ใส่อะไรนานๆเนี่ยพอเขาเกิดการคั่งค้างของคาร์บอนไดออกไซด์หรือได้รับออกซิเจนต่ำลงอันนี้ก็เริ่มมีปัญหา เพราะฉะนั้น
อืม
ต้องทำระบบปิดติดเครื่องฟอก เพื่อให้อากาศสะอาดต้องอยู่ในห้องด้วยครับ อันนี้เขาผมเข้าใจว่าคนที่เขาเขาเป็นโรค เอ่อระบบทางเดินหายใจอยู่แล้วหรือเป็นโรคหอบอยู่แล้วเนี่ยเขาเขาเข้าใจเขารู้จักโรคเขาดีเขาเขาคงจะรู้ว่าเอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้แล้วคงเขาคงจะต้องดูแลยังไง นะครับ
อืม
ครับ
แต่แน่คือเขาต้องมีห้องห้องปลอดฝุ่น
แล้วก
อืม
ใส่หน้ากากอย่างเดียวไม่ไม่น่าจะไหว
็ ครับ คือตอนนี้คนไทยเราเองก็อาจจะมีพวกแนว เอ่อ บาง บางท่านก็ได้รับผลกระทบจากโควิดมาด้วย ใช่ไหมครับ ก็ยิ่งทำให้ปอดนี่
ครับ
อ่อนแอลงกว่าปกติอีกต่างหาก อืม นะครับ อาจารย์พูดถึงเรื่องของระบบ อ่า บ้าน บ้าน บ้านฟอกอากาศ เอ่อ เรียกว่าอะไรนะอาจารย์ ระบบปิดใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มีคุณ คุณ น่าจะเป็นคุณฝ้ายนะครับ สอบถามมาผ่านทางน่าจะเป็น Facebook อ่า ทาง อาร์ ยู ดับเบิลยู อี Lab นะครับ ระบบกรองอากาศแบบ Positive Pressure มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างคะ อาจารย์ลอง เอ่อ ตอบสั้นๆได้นะครับ ตกลงว่าเราควรจะต้องทำ Positive
เอ่อจริงๆระบบเติมอากาศ positive pressure มัน มันเหมือนกับเป็นการเติมอากาศสะอาดเข้าไปในบ้านเรา มันจะทำให้ภายในห้องเราเป็นความดันบวกก็คือมันมันจะดันอากาศออกข้างนอก มันจะดันอากาศคือเราเติมอากาศสะอาดเข้าไป มันจะดันเอาอากาศภายในห้องออกเพราะนั้นการการที่ฝุ่นจะรั่วเข้าภายในบ้านเราก็ยาก เพราะมันดันดันอากาศออกตลอดนะครับ
ครับ
แต่ข้อเสียมันอาจจะ
อืม
มีปัญหาเรื่องความร้อน นะครับถ้าเราถ้าเราเอาอากาศข้างนอกเข้าไปเนี่ยต้องมีการ conditioning ให้ อากาศข้างนอกที่อากาศร้อนเนี่ยให้มัน ให้มันเป็นมันมันไม่ทำให้ในห้องเราร้อนมากไม่งั้นเราก็จะเปลืองแอร์ ไอ้ต้องมีการทำพวก air change อ่ะก็คือทำระบบที่มันสามารถสลับกันนะระหว่างเอาอากาศข้างนอกเติมเข้ามาเสร็จแล้วก็ตัด นะครับเพื่อ ให้อากาศข้างในมันไหลเวียนพอไหลเวียนเสร็จสักพักหนึ่ง ก็เอาอากาศข้างนอกเข้ามาใส่เข้าไปอีกอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นระบบ positive ที่มีอากาศไหลทำสามารถทำอากาศไหลเวียนได้ก็คือทำระบบ air change นะครับ
ครับ
อันเนี้ยถ้าแบบนี้จะทำให้ อ่าไม่เปลืองแอร์ไม่เปลืองไม่เปลืองเครื่องเอ่อค่าไฟเครื่องปรับอากาศนะครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นถ้าเราเติมอากาศเข้ามาอย่างเดียวเนี่ยอากาศข้างนอกมันร้อนอย่างเช่นหน้าร้อนเราอยู่แล้วนะครับฤดูร้อนเนี่ยเราก็เติมอากาศข้างนอกเข้ามามันก็เป็นอากาศร้อนพอข้างนอกอากาศร้อนเข้ามาปุ๊บเราก็เปิดแอร์เพราะนั้นก็ทำให้เปลืองไฟนั่นเองนี่คือข้อเสียมันนะครับแต่ข้อดีมันคือมันไม่ทำให้
ครับ
ฝุ่นที่อยู่นอกห้องเนี่ย รั่วเข้ามาในห้องนะครับเพราะมันเป็นระบบแรงดันบวกมันก็จะต่างจากระบบ การใช้เครื่องฟอกอากาศทั่วไปโดยที่ไม่ ไม่ไม่มีการทำแรงดันบวกก็คือเราติดเครื่องฟอกก็คือเราเครื่องฟอกไปวางในห้อง นะครับวางในห้องพวกเนี่ยไอ้เครื่องฟอกเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดเป็น แรงดันลบได้พอเกิดเป็นแรงดันแรงดันลบเนี่ยมันก็จะทำให้ฝุ่นข้างนอกมันรั่วเข้ามา รั่วเข้ามาแล้วแต่ว่าเครื่องฟอกก็ทำงานของมันไปแต่ว่ามันอาจจะไม่ทำให้อากาศมันสะอาดไปถึงขั้น ลงเป็นศูนย์ได้หรือว่าลงแบบเยอะๆได้นะครับมันอาจจะสู้แบบแรงดันบวกไม่ได้ นะครับเพราะนั้นแรงดันบวกก็จะมีข้อดี ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าถ้าคนที่ไม่สามารถที่จะทำแรงดันบวกได้ก็ใช้เครื่องฟอกอากาศทั่วไปได้ซึ่งมันก็สามารถที่จะรักษาระดับค่า PM สองจุดห้า ได้ในระดับที่เราหายใจแล้วไม่เป็นอันตรายได้